สุดยอดเกมสำหรับคู่รักที่คู่เล่นประทับใจสำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็แย่หน่อยนะ แต่ดันถูกบังคับให้เล่นคนเดียว
วาริรินป้ายยาเกมประจำสัปดาห์ขณะนี้เรายังไม่ซื้อของซื้อเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ กับวาริรินป้ายยา EP นี้เนี่ยวาริรินจะมาแนะนำเกมสำหรับคู่รักแหละอะอะไรนะคะ ไม่มี <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เล่นกับเพื่อนก็ได้ แต่มูดอาจจะไม่ได้เท่าหวานใจนะคะ มากับเกมแรก สุดยอดเกมสำหรับคู่รักที่คู่เล่นประทับใจ และได้รางวัลมากมายไปกับเกม It Takes Two เกม puzzle ที่ไม่ใช่แค่เกม Co-op โดยที่เกมนี้เนี่ย คุณจะได้เล่นเป็นเมย์และโคดี้คู่สามีภรรยาที่ชีวิตคู่มีปัญหา และตัดสินใจหย่าร้างกัน แต่ทั้งคู่กลับถูกขังอยู่ในร่างตุ๊กตาด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณและหวานใจของคุณต้องช่วยกันผจญภัยและแก้ไขปริศนา เพื่อนำร่างของตัวเองเนี่ยกลับคืนมา และคุณนะคะจะได้สัมผัสกับเนื้อเรื่องที่หวานขมเหมือนกับช็อกโกแลตที่อาจจะทำให้ว่าคุณเนี่ยรู้ใจกันมากขึ้นค่ะ นอกจากคุณจะสนุกไปกับเนื้อเรื่องแล้ว คุณจะได้ตื่นตากับงานฉากที่เปลี่ยนไปแบบไม่ซ้ำกัน กับกราฟิกที่สวยงามจนทำให้เพลิดเพลินสุดๆเลยค่ะ และเกมนี้นะคะยังมีระบบ Friend Plus ที่มีเกมแค่คนเดียวเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทั้งคู่ด้วยนะสำหรับคู่รักเกมนี้เนี่ยวาริลินก็ขอแนะนำมากๆเลย ต้องลองค่ะ สำหรับเกมต่อไปคือ Bread and Fred เกมแพลตฟอร์ม puzzle 2มิติที่คุณจะถูกผูกเข้าด้วยกัน โดยที่พวกคุณจะทำได้แค่เหวี่ยงตัวผ่านแดนหิมะ เพื่อที่จะพากันขึ้นสู่ยอดเขา โดยที่ตัวเกมนะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับ Jump King ในด้านของความหัวร้อน แต่ใน Bread และ Fred เนี่ย จะมีระบบปักธงที่ใช้เป็น checkpoint ได้ทำให้คุณนะคะ ไม่ต้องไปเริ่มใหม่จากศูนย์ และก็เกมนี้เนี่ยมีโหมดเล่นคนเดียวนะคะ โดยที่คุณก็จะมีก้อนหินผูกติดตัวแทน ดังคำกล่าวที่ว่า เกิดมาเพื่อเล่นกับเธอ แต่ดันถูกบังคับให้เล่นคนเดียว และเกมต่อไปนะคะ Cuphead มาเป็นไอหัวถ้วยกันเถอะ เกมแพลตฟอร์ม 2 มิติที่มีภาพสไตล์การ์ตูนวาดด้วยมือในอดีต โดยที่คุณนะคะจะได้รับบทเป็น Cuphead และ Mugman ที่ติดพนันจนเผลอเอาวิญญาณเนี่ยไปแย่งกับซาตานทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยจะต้องร่วมมือกันทำภารกิจที่ซาตานให้มา เพื่อนำดวงวิญญาณของคุณคืนมา โดยตัวเกมเนี่ยจะให้คุณได้ตะลุยด่าน 2 ประเภท ระหว่างการต่อสู้กับบอส หรือการผจญภัยผ่านด่าน และต้องขอบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยยากมากมากมากแต่ว่าตัวเกมนะคะก็มีระบบร้านค้า ที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้คุณได้ใช้สอยกันด้วยค่ะ แล้วก็ Cuphead เนี่ยมีเวอร์ชันการ์ตูนแบบ Netflix ด้วยนะคะสำหรับคู่รักที่ไม่ใช่สายเกมก็สามารถมานั่งหาดูกันได้ และลดโอกาสตีกันด้วยค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็แย่หน่อยนะ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะชวนเธอ แต่ว่าเธอก็มีหวานใจดูด้วยอยู่แล้วนะคะ เกมต่อมาค่ะ Overcooked 2 เกมทำอาหารสไตล์ภาพน่ารัก ที่จะทำให้คุณเนี่ย ได้ร่วมมือกันเสิร์ฟอาหารตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งในเวลาตามกำหนด และก็เกมนี้นะคะ สามารถเล่นได้สูงสุดถึง 4 คน นั่นหมายความว่าคุณสามารถชวนคู่รักคู่อื่น มาแตกคอกันได้อีกด้วยเออใครตีหนู และตัวเกมนี้นะคะก็ยังมีโหมด2 vs 2 ด้วยทำให้คุณเนี่ยสามารถวัดความรู้ใจและความร่วมมือได้เป็นอย่างดี ด้วยด่านกว่า 130 ด่านและเมนู 20 แบบที่ต่างกัน คุณจะได้ช่วยกันทำอาหารในครัวที่แสนจะวุ่นวายแห่งนี้ แบบที่ไม่มีวันเบื่ออย่างแน่นอนค่ะ และจำไว้นะคะ อย่าลืมยกกระทะออกจากเตา วาริลินเตือนแล้วนะ และเกมสุดท้ายนะคะ เกมที่จะวัดความรู้ใจและความสามารถในการสื่อสารของพวกคุณ กับเกม Keep Talking and Nobody Explode ซึ่งเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมที่คุณเนี่ยร่วมมือกันกู้ระเบิด โดยที่จะแบ่งหน้าที่กันระหว่างคนกู้และคนอ่านคู่มือ โดยที่ตัวเกมนี้เนี่ยจะให้คุณนะคะ เล่นแบบผ่านด่าน ซึ่งระเบิดก็จะมีความซับซ้อน แล้วก็มีส่วนประกอบมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ความกดดันเนี่ยจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปพร้อมๆ กับความหัวร้อนนั่นเองค่ะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกมคู่รักที่วาริลินเนี่ยได้มาป้ายยากันใน EP นี้ เรียกได้ว่าถ้าเกิดไม่รักกันมากขึ้นเนี่ย ก็เลิกกันไปเลย เออไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ <laughs> ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขกับการเล่นเกมนะคะ อย่าตีกันเรื่องเกมนะ ส่วนคนที่ไม่มีคู่ก็ไม่ลองนะคะ แล้วก็ใครที่อยากติดตามข่าวสารเกมเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ที่ หรือว่าใครอยากติดตามวาริลินก็สามารถติดตามได้ที่นี่เลยนะคะ แล้ว EP หน้าเนี่ยจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีก รอติดตามกันได้เลยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe ด้วยเข้าใจไหม